ช่อง 3 ค่ะ เตรียมตัดริบบิ้นแจ้งเกิดสาวสวยนางเอกใหม่น้อง yayah อุรัสยาในละครเรื่อง KularbRaiNarm นะคะของค่ายทีวีซีนค่ะ โดยเรื่องแรกสาว yayah ว่าที่เจ้าหญิงคนใหม่นะคะ ก็เจอบทดราม่าสุดๆค่ะ เป็นน้องที่ต้องโดนพี่สาวที่ไม่ธรรมดาอย่างตัวแม่พลอยเฌอมาลย์แย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากชีวิตนะคะ รวมทั้งคู่หมั้นที่กำลังจะแต่งงานกันด้วยค่ะ ซึ่งสาว yayah เนี่ยนะคะต้องโดนพิสูจน์ความสามารถทางด้านการแสดงเพื่อให้สมกับบทบาทที่ได้รับ ต้องร้องไห้เศร้าโศกต่อหลายต่อหลายฉากเลยนะคะ งานนี้ค่ะทำเอาสาวสวยอายุน้อยผู้มองโลกสดใสนะคะ ต้องเอาชนะบทบาทใหม่นี้ทุกวิถีทาง โดยเฉพาะฉากที่เห็นพี่พลอยเดินลอยหน้าลอยตาควงพี่ต๊ะวริษฐ์คู่หมั้นของตัวเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของเรื่องที่สาว yayah ต้องทำให้คนดูสะเทือนใจสุดๆให้ได้ค่ะ
สงสาร สงสารมาก
เครียดมากเลยค่ะนี่ตาบวมหมดแล้วค่ะ จำไม่ได้ค่ะหลายรอบมากเลย
ร้องไห้ตั้งแต่บ่ายโมงนี่4 โมงครึ่งแล้ว <laughs> ได้เต็มที่ก็แบบให้กำลังใจแล้วก็คือบอกว่าเอ้ย พี่เคยรักเขานะแต่ตอนนี้พี่ไม่รักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเกลียดละคือให้เขาตรงข้ามไปเยอะว่าเกลียดเขาเกลียดเขาไปรักคนอื่นแล้วเลยเขาไม่ได้ร้องไห้ได้
ค่ะแค่เห็นหน้าพี่ต๊ะก็ร้องแล้วค่ะ
โอ้โห
ค่ะต้อง เตือนอารมณ์มาเยอะๆค่ะ
อืม
ฝากฉากนี้ด้วยนะคะ หนูตั้งใจมากเลย แล้วก็อยากให้ ท่านผู้ชมดูแล้วก็อินกับบทด้วยนะคะ
อ่าฮะครับ
ขอฝากด้วยนะคะ
ครับเหมือนกันครับ <laughs> ง่ายๆครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ